นี่นะครับ เรามาดูขั้นตอนลงเทรลเลอร์กันนะครับ สำหรับ PC 200 รุ่น 8 นะครับตัวนี้ นะครับ อันดับแรกก็ เอาบุ้งกี๋ค้ำดินให้เสมอนะครับ แล้วก็เดินลงมา ครับ เดินไปจนถึงครึ่งแท็กนะครับ นี่ ล้อเทรลเลอร์ก็จะเริ่มลอยแล้วฮะน้ำหนักตัวทิ้งลงข้างหลังนะครับ เอาละครับ นี่ครับทิ้งตัวลง นี่นะครับ แมคโครมาเหยียบที่หางปลาแล้วนะครับ น้ำหนักถ่วงไปข้างหลังล้อหน้าของเทรลเลอร์ก็จะลอยขึ้นอย่างนี้นะครับ พอยืนได้ที่แล้วนะครับ ก็สวิงมานะครับ สวิงหันกลับมาเอาบุ้งกี๋ค้ำที่พื้นเทรลเลอร์นะครับ เพื่อจะยกแท็กแมคโครให้ลอยขึ้นนะฮะ นี่ แท็กแมคโครลอยขึ้นแล้วครับ แล้วก็ ดันตัวออกนะครับ โดยไม่มีคนขับนะครับ นี่ ก็เป็นการจบ การลงเทรลเลอร์นะครับ